พี่น้องคะ มาเบิ่งนี่ นี่ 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 อู้ ตับหวาน แจ่วเพี้ย ขมขม หวานจ้วยจ้วย ขมแปะตายค่ะ ผ้าขี้ริ้วพันตับค่ะพี่น้อง ขุ่นตุยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มาค่ะ วันนี้มาพ้อกับเมนู อย่าปากนะคะพี่น้องคะ มาค่ะพี่น้อง เมนูจุ๊ๆ นะคะ มื้อนี้ ป๊าด พี่น้อง คึดอยาก ร้านเก่าคือเก่าเนาะค่ะ ร้านเขียงเนื้อหนองกกบกพี่น้องคะ ชุดนี้ 100 บาทคือเก่าจ้า พี่น้องมาเบิ่ง ป๊าด หลายแฮง ชุดละ 100 บาทค่ะพี่น้องคะ เล็กบ่ได้เว้าเอา เนื้อนี่สองชั้นเด้อค่ะนี่ พุ้น อู้ หลายแฮงค่ะพี่น้อง มาค่ะ แซ่บๆ นำเล็กคือเก่าเด้อจ้า นี่ อยากกินอันนี้ค่ะพี่น้อง นี่ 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 เดี๋ยวเอาเข้าใส่ก่อนนี่ พี่น้องมาเบิ่งตับหวานพี่น้อง พี่น้องคะ มาเบิ่งนี่ นี่ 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 อู้ ตับหวาน แจ่วเพี้ย ขมขม หวานจ้วยจ้วย มาค่ะพี่น้อง มาจุ๊นำกันเด้อค่ะ แซ่บตับหวาน แจ่วเพี้ย ขมแปะตายค่ะ แซ่บ คันหนาๆ ค่ะ กรึบๆ ผ้าขี้ริ้วพันตับค่ะพี่น้อง แซ่บคักอีหลีค่ะ ซอยจุ๊ 100 บาทพี่น้อง ได้กินเบิดทุกอย่างค่ะ เนื้อเด้อค่ะบัดนี้ เนื้อพลอยๆ ค่ะ แซ่บคัก ขุ่นตุ้ยๆ ค่ะ แซ่บ เนื้อแบบสดค่ะ ผ้าขี้ริ้วกับคะน้าหนาค่ะ เนื้อกับผ้าขี้ริ้วค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ กรึบๆ หวานแฮงค่ะ เอาตับอีกก่อนค่ะ แนวมัก ป๊าด พี่น้องคะ คะน้าหนา มาค่ะ นี่ ชุดละ 100 บาทค่ะ หลายหลายพี่น้อง นี่ หวานจ้วยๆ ค่ะพี่น้องคะ แซ่บ ซอยจุ๊ แจ่วเพี้ยขมอำลำค่ะ เหนียวต้วยๆ ค่ะพี่น้องคะ ซอยจุ๊ซอยใจ ร้านเก่าร้านเดิมค่ะพี่น้องคะ ร้านหนองกกบกเฮาเนาะค่ะพี่น้อง จั่งซี้เลยค่ะ ความแซ่บความสด ชุดละ 100 บาท แถมถูกพร้อมค่ะพี่น้องคะ จ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้เล็กสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ สวัสดีค่ะ